ต้นแบบ
ตอนแรกหนูก็ยังไม่กล้าใช้นะหนูซื้อมานี่หนูก็
อ่าอ่า
ยังยังกล้ากล้ากลัวๆเพราะว่าหนูโดนโดนมาเยอะแล้วไง
อ๋อ
หนูก็เลย ยังไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ
อือฮึก็เลยแบบลองใช้เฉพาะต้นที่ป่วยก่อนแล้วคุณแม็กว่าไงพอเขาบอกจะลองใช้ต้นที่ป่วยแล้วเนี่ยคุณแม็กว่าไง
ก็ก็แนะนำครั้งแรกก็แนะนำให้ราดโคนก็คือใช้สูตรน้ำยี่สิบลิตรอะค่ะให้ใส่ครึ่งฝาเขียวเลย
ค่ะ อ่า อ่า
อ่าแล้วอันนี้ใส่ไปสองช้อนแล้วก็ราดโคนทุกสามวัน
ครึ่งฝาใหญ่นี่เลยใช่ไหมเนี่ยนะฝานี้เลยนะอ๋อโอเคเหรอ
ใช่ค่ะครึ่งฝาใหญ่เนี่ยเลยค่ะ อ่าแล้วก็ให้ราดโคนสามวันห้าวันเจ็ดวัน
อืม อืม
พอราดไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใบมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะมีสีเขียวขึ้นมา
อ๋อ
ต้นก็แข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะแต่นี้พอเห็นผลละว่ามันดีขึ้น
ค่ะหนูก็เลยสั่งไม้ใหม่แล้วหนูก็มาใช้ทั้งแปลงเลยค่ะตอนแรกทุเรียนเล็กทางโน้นหนูก็ไม่ได้ใช้
<laughs> ตอนนั้นกี่วันเห็นผลนะคะตอนที่เริ่มเริ่มใช้เลยเนี่ยเริ่มทดลอง
ครั้งครั้งที่สองอะค่ะพ่นครั้งที่สอง
พ่นอ๋อที่ว่าที่ว่าราดดินด้วยอะไรด้วยเนี่ยเหรอคะครั้งที่สอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือเห็นแล้วว่ามันดีขึ้น
ค่ะใบเขาก็จะเขียวเขียวขึ้นอะ
แต่อย่างว่าเนาะพอเราเป็นชาวสวนเราเคยสังเกตของเราทุกวันน่ะเนาะเราเดินดูสวนทุกวันอ่ะ
ค่ะถ้าถ้าใช้แล้วลองใช้ถ้าเราเราใช้แล้วหยุดหยุดอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นผลนะพี่
อ่า
เราต้องใช้ต่อเนื่องดูถ้าว่าไม่ได้ก็ต้องลองแบบเดือนหนึ่งลองดูเลยอ่ะถ้าถ้าถ้าของเขาไม่ดีจริงคือคือเราก็ไม่ต้องใช้หยุดใช้อะค่ะแต่ทีนี้เราลองถ้า
อ๋อ อ่า
ถ้าเราใช้ต่อเนื่องอ่ะมันก็จะเห็นผลเรื่อยๆใบเขาก็จะเขียวแบบนี้ค่ะแต่ก่อนใบหนูเป็นเป็นอะไรนะเป็นลา
อ่า
ก้านใช่เป็นลาแล้วก็เป็นก้านธูปเนาะ
เลยพี่ เออใบมันจะไม่ค่อยสวยมันจะไม่เขียวไม่ดำมันแบบนี้ค่ะ
แล้วเป็นเหลืองๆมาลองที่มาลองครั้งแรกเนาะต้นเหลืองๆเขาจะบอกคุณ
อ๋อ
อืม
คุณครูเดี๋ยวจะลองต้นนี้นะคะ
หนูก็ใช้ยา
อ๋อ
หนู
มาทุกตัวร้านยาร้านยาไปไปถามร้านยาเขาก็จัดยามาให้หนูหนูก็มาลองใช้ใช้อยู่ที่นั่นอ่ะมันไม่ไม่เป็นแบบนี้อะค่ะมันคนละแบบ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าอ่า ตั้งแต่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาจากที่มันป่วยมันอะไรก็คือจนกระทั่ง
ค่ะต้นต้นต้นก็
ดีขึ้นอืม
ต้นก็โตเร็ว
อ่า
โตเร็วด้วยเพราะว่ารัดรัดใบอ่อนเขาจะรัดอยู่ตลอดเวลา
อ่ารัดรัดตลอดเลย
ค่ะรัดตลอด
แล้วอ่าแล้วตอนนี้ที่ที่เรามาถ่ายทำเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหลูกเต็มต้นไปหมดเลยแต่นี้แตกใบอ่อนแล้วเป็นไงบ้างรัดอ่อนแล้วคือเป็นไง
แตกใบอ่อนก็มีสลัดนะคะแต่ว่าสลัดน้อยแต่มองขึ้นไปบนต้นก็
ค่ะ เอ้นี่คือสลัดแล้วนะ
ค่ะยังเยอะเหมือนเดิมแล้วหนูแต่งไปสามรอบแล้วนะเนี่ย
เหรอ
สอยตัวไหนนั่นหนูก็สอยอะ
มันแปลกตามากเมื่อครั้งที่แล้วเรามาถ่ายกันน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามได้ไหมอาจารย์
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเหรออ่าประมาณ
โดยประมาณโดยประมาณ
เนี่ยแล้ววันนี้คือที่เรายืนถ่ายทำอยู่นะวันนี้คือวันที่สิบเอ็ดเมษาแค่ประมาณสักสองอาทิตย์เนาะประมาณ สองสามอาทิตย์เนี่ยคือเราเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะว่าลูกเขาขยายใหญ่มากเลยแล้วก็เวลาใช้ทุกวันนี้หนูใช้ยังไงอะคะใช้ผลิตภัณฑ์แบบว่า
ค่ะสองสองอาทิตย์ค่ะ
หนูก็
ผสมยังไงบ้าง
หนูก็ใช้อันนี้อันนี้ขวดหนึ่งอันนี้ซองหนึ่งต่อน้ำพันลิตร
อ่าต่อน้ำพันลิตร
ค่ะ
ค่ะแล้วพ่นทุกกี่วันคะเนี่ย
ไม่เกินสิบวันค่ะ
ไม่เกินสิบวันก็คือพ่น
ค่ะ
อ่าแล้วช่วงรัดอ่อนเป็นไงบ้างก็คือต้องการพ่นเป็นไงคะมันเหมือนกันทุกครั้งไหม
รัดอ่อนหนูก็จะเพิ่มตัวเนี้ย
ค่ะ
ตัวผงอันเนี้ยเพิ่มเป็นอีกหนึ่งซองอะค่ะตัวนี้ก็
เป็นสองซองต่ออันนี้หนึ่งขวด
ค่ะ ค่ะ
ต่อน้ำพันลิตรเหมือนกันอ๋อแล้วก็พ่นไปแล้วตอนนี้พอเขาออกลูกอะไรแล้วนี่อันนี้เหมือนกันไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะลูกเขาก็จะเบ่งแบบเบ่งใหญ่ขึ้นอะแล้วก็ใบก็ใบเขียว
พ่น
เขียวเร็วอ่ะพี่
อ๋อ
อืม
ค่ะใบมันจะดำแบบเข้มเข้มขึ้นอ่ะใบแก่เร็วอ่ะ
อ๋อสังเกตที่ใบก็ได้ที่ลูกก็ได้ใช่
อ่า
ค่ะ
ไหม
ค่ะ
ค่ะลูกลูกก็จะเบ่งแล้วก็ใบเขาก็จะแก่เร็วอ่ะ
ซึ่งซึ่ง อืม ซึ่งมันแตกต่างจากที่ครั้งก่อนไหม
ที่ ค่ะค่ะ
อืม
อ่าแล้วตอนนี้ผู้แนะนำเนี่ยที่ปรึกษาเลยเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องการเปิดตาดอกของเรามีส่วนช่วยได้ยังไงไหมคะ
หนูเปิดไปแค่สองครั้งเอาดอกไม่ไหวเลยเพราะว่าดอกเยอะมากหนูใช้อันเนี้ยสองขวด
ค่ะ
อันนี้ก็สองซองอะค่ะ
สองสองน้ำพันลิตร
แล้วก็ น้ำพันลิตร
ค่ะน้ำพันลิตร
พ่นเฉพาะท้องกิ่ง
อ่
จ้ะ
อ่า
า คือพ่นไปสองครั้ง
ค่ะ
อ๋อก็คือดอกก็สะพรั่งเลย
ดอกสะพรั่งตีไม่ไหวแบบตรงปลายตรงอะไรมีหมดเลยอะ
อันนี้เขามี อ๋อเขาก็คือโฉบสารด้วยไหมคะต้องมีไหมอ่าเพื่อให้ออกใช่ไหมคะ
โฉบค่ะพี่โฉบ ค่ะ
ให้ออกพร้อมๆกันอะไรอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ
แล้วที่นี่ที่สวนนี่มีกี่รุ่นคะเนี่ยตอนนี้ที่ที่เห็นอยู่เนี่ย
ประมาณสองรุ่นนะคะ
สองรุ่นแต่ส่วนใหญ่น่าเห็นลูกแล้วก็คือน่าจะเป็นรุ่นนี้เนาะ
ค่ะรุ่นรุ่นรุ่นแรก
รุ่นที่กำลังจะเก็บใช่ไหมคะกำลังจะตัดแล้วจากที่หนูเคยใช้ก่อนหน้าเลยเนี่ยที่จะใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูนะคะกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูแล้วเนี่ยในเรื่องของเมื่อกี้ใบหนูบอกไปแล้ว
จ้ะ ค่ะ
ว่ามันดีขึ้นว่าใบมันเขียวมันเข้มแต่นี่เรื่องของลูกแล้วค่ะว่าเป็นไงมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
อ๋อลูกเขาก็จะเบ่งขึ้นแล้วก็น้ำหนักดีนะคะ
ค่ะ
หนูสังเกตดูเพราะว่าหนูเอาไปชั่งดูขนาดลูกเล็กๆหนูคิดว่าประมาณโลฝามันสองโลขึ้นนะพี่
อ่า อ๋อเหรอ
อืมก็ได้ไซส์หมดเลย
น้ำหนัก เออได้น้ำหนัก
อ๋อ
อืม
ได้น้ำหนักด้วย
อ๋อแล้วก็ปริมาณนะคะหมายถึงผลผลิตที่ได้ต่อ
ปริมาณก็เยอะค่ะไว้เยอะแต่ว่าบางคนเขาก็ถามหนูว่าทำไมต้องไว้เยอะไม่กลัวต้นตายแล้วเขาถามหนู
เออทำไมต้องไว้เยอะ อ่า
หนูก็บอกว่าหนูไม่กลัวหนูบอกเพราะปีที่แล้วหนูก็ไว้อย่างนี้หนูก็อยากลองไง
อ๋อ
อยากลองค่ะ
อ่าปีเพราะว่าปีเดียวอาจจะยังเห็นผลไม่ชัดเนาะในการไว้เยอะๆใช่ไหม
ค่ะปปีที่แล้วนี่หนูก็ไว้ดกแบบนี้แต่ก็ไม่เห็นเป็นไรปีนี้หนูก็เลยแบบลองลองไว้ดูอีกทีเผื่อมันได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
เพราะ เพราะในอดีตเขาบอกว่าถ้าดกปีนี้ดกปีหน้าก็จะไม่มีใช่ปะปี
ปีเดอะปี
ค่ะ
หน้าก็จะต้องพักต้นบ้างอะไรบ้างงี้ปะเมื่อก่อนนี้ใช่ปะคะแต่
ค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้คือจะลองไว้ดูว่าปีแรกไว้ดกแล้ว
ค่ะมีแต่กลัวกลัวต้นโทรมกลัวกลัวตายเขาบอก
ค่ะ อ๋
อ๋อ
ไว้เยอะ
อแต่เราไม่กลัว
หนูบอก หนูไม่กลัวเพราะว่าหนูหนูเคยใช้แล้วหนู
หนูลองแล้วมันปีปี
ปีที่
<laughs> หนู
ปี
แล้วนี่
เห็นหนูว่า
แล้ว
เนาะอืม
มันเห็นผล